ผม
สวัสดีครับ
เราอยู่กันที่งาน USEDCAR Show 2021 นะครับ แล้วก็งาน USEDCAR เนี่ยจัดเป็นปีที่ 12 ติดต่อกันแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็ถ้าไม่เจ๋งจริงก็ USEDCAR เนี่ยจัดยากนะ
ใช่ครับ
ฮะก็
และที่สำคัญคือโตขึ้นเรื่อยๆด้วย
ครับผม
นะครับ สถานที่ที่จัดงานเนี่ยอยู่บริเวณด้านหลังของ Hall Impact เมืองทองธานี ใครที่เคยมาคราวที่แล้วอาจจะบอกว่าอยู่ฝั่ง
ใช่
Impact ไม่ใช่นะครับ คราวนี้ย้ายมาด้านหลัง Challenger แล้วนะครับ
อยู่ในฮอเดียวกันเลย
ตรงบริเวณลานจอดรถด้านหลังแล้วก็
ดูรถใหม่ ซื้อรถเก่า ดูรถเก่า ชมรถใหม่อะไรก็ว่าไปแล้วแต่เลย
ซื้อรถเก่าแล้วแต่ นะครับ ใช้บัตรใบเดียว
ไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่เสียค่าเข้านะครับฝั่งนี้
เข้าได้เลยนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับ มีรถดีๆ ตั้งแต่รถคนที่อยากจะเริ่มต้นหารถคันแรกๆ ให้ลูกหลาน
ไปจนถึงรถหรูๆเลยนะ
ไปจนถึงคนอยากทำธุรกิจอยากได้ระดับ Exotic Car ก็มีตรงนี้เหมือนกัน
มีครับมี
นะครับ และที่สำคัญ
ผมนี่ก็คิด Exotic อ๋อ Exotic นี่เป็นเวลเลยซุปเปอร์คาร์อีกนะ
สุดยอดเลยเลยซุปเปอร์คาร์ขึ้นอีกนะครับ มีแน่นอน
ก็
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เขามีแคมเปญด้วย มีการ
มีกรุงศรีออโต้เป็นของสำหรับกรุงศรีออโต้เนี่ยสำหรับดอกเบี้ยพิเศษ
ใช่ครับ ใช่
สำหรับรถมือสอง
ครับ
โดยเฉพาะ
ใช่ครับ
นะครับผ่อนได้ถึง
80 เดือนครับ
โอ้โห
สถานการณ์โควิดแบบนี้หลายคนบอก โอ้โหทำหากินลำบาก แต่จำเป็นต้องซื้อรถ ไม่เป็นไร กรุงศรีเขาอนุมัติให้ 80 เดือนสูงสุด
อีก 4 เดือนอะเท่ากับแคมเปญรถใหม่โหดๆแล้วนะ
ครับ
84 งวดอันนี้80 งวด
ครับผมนะฮะ
นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญ
มีทั้งเดี๋ยวนะผมเห็นนะมีทั้งฟรีดาว
ครับ
มีทั้งดาวต่ำเนี่ยเรามีหลากหลายมาก
ดอกต่ำก็มีด้วยนะครับ
ใช่
หลากหลายแคมเปญ แล้วก็รถทุกคันที่ซื้อในนี้ มีการรับประกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถเนี่ยต้องมีทะเบียนถูกต้องแน่นอน
อันนี้
ไม่มีการย้อมแมวเด็ดขาดนะครับงานนี้มั่นใจได้เกิน
ครับ
100% นะครับ
คือรถต้องมีการรถต้องมีที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปชัดเจน นะครับ
ขายผ่านมากี่มือแล้วต้องบอก
ต้องมีรายงานหมดทุกครั้งนะครับมีราคาชัดเจนทุกคันนะครับ
นะครับแล้ว
และทุกคันต้องมีการรับประกันนะครับ รับประกันอะไรยังไงบ้าง แต่ละคันเนี่ยสภาพการใช้ไม่เหมือนกัน
อันนี้เนี่ย ใช่เพราะรถยุคใช้รถมือสองเนี่ยแต่ละคันวิ่งมากวิ่งน้อยรับประกันไงมั่ง
ก็แล้วแต่นะครับอายุรถใหม่ก็มี warranty 5 ปีอยู่แล้ว แต่รถมือสองที่เนี่ยอาจจะ warranty 5 ปีเหมือนกันก็ได้นะ แต่เป็น warranty จากเต็นท์
ก็ต้องดูแลกันไป
นะครับหรือผู้จำหน่ายใช่
ก็แล้วแต่เงื่อนไข
ใช่ครับซึ่ง
แล้วก็
สามารถคุยกับผู้จำหน่ายได้โดยตรง นะครับ เพราะว่าผู้จัดงานครับได้ทำสัญญากับผู้ที่นำรถมาจำหน่ายในงานแล้ว
ครับ
รถทุกคันต้องมีที่มาที่ไปและต้องมีการรับประกันครับ
อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลที่ เรามาแนะนำว่าทำไมคุณถึงต้องซื้อรถในงานนี้
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่ารถมือสองเนี่ย
นะครับ
มันคู่กับ คำว่าย้อมแมวแต่ว่าที่เนี่ยไม่มีนะครับไม่มีเรื่องแบบนั้นเพราะว่าทางผู้จัดงานก็โคกันกับคนขาย
หลายคนกลัวหลายคนกังวล ครับ ครับ
ก็มีการรับประกันที่ชัดเจนนะครับ
มั่นใจได้สบายใจแน่นอน
ส่วนผมจะเลือกรถคันไหน
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันครับ
ย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งพี่ว่าเดี๋ยวมี
แล้ววันนี้เราจะมี
ได้
วันนี้เราจะมีเกมวันนี้เราจะมาลองเลือกรถกันเรามา
ผมมีโจทย์อย่างหนึ่งพี่
ครับ
เดี๋ยวผมจะเลือกคันหนึ่ง แล้วผมจะบอกเหตุผลว่าผมซื้อรถคันนี้ ทำไมผมซื้อคันนี้แล้วมันผ่อนแบบนี้ได้อะไรยังไง พี่ด้วยคันหนึ่งเดี๋ยวพี่โอด้วยคันหนึ่งคนละคันสามคัน
ครับ ให้เป็นตัวอย่างกับคุณผู้ชมสมมุติว่าเรามาเดินงานนี้เราอยากได้รถ
เฮ้ยผมซื้อจริงผมซื้อจริง
ซื้อจริงเลยเหรอ
ผมซื้อจริงพี่
ผมว่าจะ2 คันผมก็ต้องซื้อจริงเลย
เอาคันเดียวโจทย์คันเดียวคันเดียว
คันเดียวนะโอเคได้เลยครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่ารถใครจะเจ๋งกว่ากัน เยี่ยนั่นคุณเศรษฐีครับ
ได้ยังพี่ได้
ผมอะอยากเดินดูมินิ แต่คันนี้ปี 2014 เป็น Cooper S แต่ดูราคาดิ ไม่จบไม่จบคันเมื่อกี้ไม่จบผ่อน
ไม่จบ พนักงานไม่อยากขาย
18,000ผ่อน 19,000ผ่อน 19,000นี่ดูแบบ
นี่พี่คันนี้ดิที่ผมมอง
ไหน
นี่ครับ
ของพี่ดูคันนี้เหรอ
148
อ่ะลองดูของพี่เจี๊ยบก่อนมา148รถของ
มิลเลนเนียมครับ
มิลเลนเนียมนะครับ 1,480,000
ประกัน 12 เดือนต่อเนื่อง แล้วก็ได้12
ครับ
เดือนหรือ 25,000 โล
เนียนมากเลยนะครับภายในนี่
ราคาพอรู้ไหม
ทำให้ผมซื้อรถคันนี้ได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ตัวรถโอเคอยู่แล้วการันตีโอเคในงานเรามั่นใจอยู่แล้ว
ไม่ว่า ครับ ใช่ ใช่ครับ แล้วตัวนี้วิ่งน้อยด้วยเป็นชุดแต่ง
แบรนด์ product
M Sport มาให้ด้วยครับคันนี้
โอเค
รอๆกลับบ้านได้เลย
อ่ะ
ผมเลือกคันนี้ครับ
โอเคจบ
<laughs> โอเคครับพี่
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
เอาครับพี่ครับ
เฮ้ยแม่งหล่อเฮ้ยคันนี้แม่งน่าโดนจริงครับ
ได้ระบบพี่เจี๊ยบได้แล้ว
ดีค่ะ
มีโปรอะไรยังไงไหม
กรุงศรีออโต้ค่ะ มีโปรโมชั่นเยอะมากเลยนะคะพี่
กระเป๋ากับหมอนนี่คืออะไรครับ
กระเป๋ากับหมอนนี่คือถ้าสมัครสินเชื่อภายในงานนะคะได้รับเป็นหมอน ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า
สินเชื่อผ่านเรียบร้อย
ใช
ได้กระเป๋า
่ใช่แล้วค่ะตามนั้นเลย โปรโมชั่นดีนะคะเหมาะกับเศรษฐกิจช่วงนี้ด้วยค่ะ
E-Class ปีใหม่ๆหน่อยเพราะว่า เหนื่อยเวลาซื้อรถมือสองเราต้องเอาไปดูแลซ่อมบำรุงต่างๆอะไรเงี้ยก็เลยเล็ง E-Class ไว้นะครับแล้วก็ที่ชอบตัว E350 นี้อย่างน้อยๆคือ สำคัญสุดคือนี่ที่ผมบอกคือพอ E ด้านท้ายเนี่ยชาร์จไฟได้ใช่ไหมก็ ถ้าที่ชอบจริงๆที่บอกว่าชอบ E-Class เพราะว่าสรีระด้านในแล้วก็ เป็นคนตัวใหญ่นะสูง170กว่าจะ180แล้วก็แก่แล้วนะครับจะไปขับC Class ก็ รู้สึกเล็กไปนะครับ S Class ก็ขับด้วย character อาจจะกลายเป็นคนขับรถนะครับ <laughs> จริงๆพี่
ที่เขาให้แคมเปญนี้มาคือ ให้ถึง2 ปี 70,000 กิโล
ครับ
ครับ
สั้นๆเลยนะส่วนตัวเลยนะส่วนตัวอยากได้มากอยากได้มาก
เอาละ
E-Class เนี่ยเล็งมา 2-3 ปีแล้ว
ครับ
อยู่ในภาวะที่ใกล้เคียงกับสามารถความเป็นไปได้นะขอภรรยาอยู่อย่างเดียวนะย้ำเรื่องนี้นะครับแล้วก็ราคาผมเชื่อว่าถ้าผมถามพี่นนท์เขาเนี่ย
ครับ
เขาน่าจะให้อีกนะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยถามหลังไมค์เพราะว่า
<laughs> ยินดีครับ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 
ผมกับคุณผู้ชมอาจจะ คุณอาจจะได้ราคาดีกว่าผมก็ได้
ได้ครับ
แล้วที่สำคัญคือตอนนี้ดอกเบี้ยของกรุงศรีใช่ไหมกรุงศรี
2.59 ครับ4 ปี
2.59 เนี่ย
ใช่ครับใช่
โดนมากๆนะครับ
เฮ้ยถูกมาก
ถูกมากถูกมากเหมือนใกล้เคียงรถใหม่อะใกล้เคียงรถใหม่แล้ว ค่าผมผ่อนเดือนละ40,000ด้วยรายได้ก็พอไหวนะคงแต่อาจจะต้องให้ภรรยาช่วยผ่อนนะยังย้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับ นะประหยัดไปกว่ารถใหม่เนี่ยเป็นล้านอ่ะ
ประมาณล้านกว่าบาทครับประมาณ 1.5 ล้านครับประมาณ1.5
เป็นล้านกว่าบาท
ล้าน
นะฮะ
ล้านถึง1.5 ล้าน
ครับก็ย้ำว่า รถมือสองไม่ใช่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับบางคนกลัวบางคนรู้สึกว่ารถมือสองเอ้ยจะต้องดูแลรักษายากเลือกดีๆนะครับเลือกคันที่คุณรู้สึกว่าใช่พอใจแล้ว ลงตัวเหมาะกับคุณเองนะผมเชื่อว่าซื้อได้นะครับคุณผู้ชม
ถ้าไม่ได้เต็นท์นี้วันนี้จบกัน
เหลือหนีไปไหน คันนี้เหลือ700,000ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้นะเขาพูดแล้วว่าได้
6 ล้านลดไป 6ล้าน
ปล่อยมันเดี๋ยวไม่ทะเลาะกับป้าเองเราเอา700,000ที่คุณบอก
ผ่อนน้ำมัน
เฮ้ยนี่
ไม่ต้อง
เดี๋ยว นี่ พักผ่อนพักผ่อน พักผ่อนครับเก็บได้พี่ตัวนี้
ผมนี่
เฮ้ยพี่โจ
ก่อน ภายใน 2-3 ปีนี้ผมจะต้องซื้อรถเปิดประทุนให้ได้ วันนี้มาเจอแล้วครับ 248 ปีอะไรเอ่ย
248
ปี 2020 เดี๋ยวดูข้างในมีคันหนึ่งเดี๋ยว
เหมือนเบอร์โทรใครเลยนะ
นี่แนะนำ
ก่อน
คุณมานัสกุลปารานนท์นะ
อย่าเพิ่งสรุปครับข้างในมีคันหนึ่ง
อุ้ยคันนี้ เท่าไหร่นะ
2.4 ล้าน
4
นี้ก็ดีนะ
คันนี้ เผื่อคันนี้จะถูกกว่าคันเมื่อกี้นะ อันนี้เป็น SLK นะครับเอ๊ะเดี๋ยวดูก่อนนะหรือว่า SL วะ
โจ้ นู่นดีกว่า โจ้นู่นดีกว่า
นี่
โจ้ไปไกลก็ซื้อได้
จบแล้ว ผมเจอรถที่ผมเคยใช้แล้วชอบมากๆนะครับเป็น CE ตัวถัง W124 CE คันนี้
ต้องถามราคากันก่อนนะ
เรียกท่านเจ้าของเต็นท์มาดิว่าคันนี้มันจัดได้ยังไง
เจ้าของเต็นท์
เฮ้ยคันนี้เจ๋งมาก เฮ้ย มีสลูป โอ้ยมีสลูปครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีนะแต่ไม่มีสลูป ไปซื้ออะไรเชียงกงจอดหน้าร้านอาแปะวิ่งมาเลย มีสลูปรุ่นนี้สนใจเปล่าอย่างนี้เลย ล็อกว่ะ
นี้หน่อย
นี่รถใครเนี่ยคันนี้ถามจริง
ชื่อผมเลย
รถเขาเลยครับ
คันนี้ราคาไงฮะคุยเนี่ย
มันเป็นเครื่อง 3 320 แล้วก็
แนะนำตัวก่อน
320นะ
อ๋อผมต้นครับต้นมานัสนะครับก็รู้จักคุณเจี๊ยบ
อ่ะ อ่า
ครับผม
เป็นอย่างดีเยี่ยม
ครับผม
คันนี้เนี่ยผมอยากทราบราคาคันนี้
พี่โจ ราคานี้700,000 กว่าบาทตั้งอยู่
ตั้งอยู่700,000เป็นเครื่อง
เป็นเครื่อง3,200
3,200
แล้วก็โค้ดสีนี้ปกติไม่ค่อยมีมันจะดำเงาตรงรุ่นเขาปกติมันจะดำมีเมทัลลิกเทาใช่ไหมพี่
6สูบ ครับ อันนี้ Zero Black
ใช่รหัสมัน115ไงผมจำไม่ได้ตัวถังเขา
นะฮะ โอ้โหตัวนี้แล้วตัวนี้มันเข้าไฟแนนซ์เราได้ไงแม่
เดี๋ยวผมต้องเช็คทางกรุงศรีนะเขาหน้าทะเบียน
อ๋อเหรอ ก็คือเครดิตกรุงศรี
รถปีอะไร
ส่วนใหญ่ปี9กว่า
มันจะเข้าอาจจะเข้าได้น้อยหน่อยเข้าได้400,000อะไรเงี้ยครึ่ง
เข้าได้ไม่เยอะ
ครับ
ใช่
น่าจะประมาณนั้นเดี๋ยว
พี่แต่มันสวยว่ะ
ต้องให้นะให้เขาเช็คเมื่อกี้
พี่ว่าเห็นต้นขับอยู่ช่วงกับคันแดงว่ะ
ขับบ้างพี่แต่ไม่ค่อยบ่อยแต่มันขับดีมาก
ใช้คันนี้กับคันแดง
สรุปคันนี้คือผม700,000 กว่าก็
เลยนะอันนี้แม่งแรงดี 104 106
เฮ้ยแต่นี้ไม่สวยว่ะ
โอเคนะโอเคนะแต่ก็ดู
ได้ทะเบียนไหม700,000
ให้ไปเลยไหม
อันนี้ราคารถผมยังไม่ถามเดี๋ยวถามคุณพ่อให้
อ่า
เหรอ
พี่เอาไม่เป็นห่วง ไม่เป็นห่วง หรือเป็นห่วงวะพี่
ก็ อาจปีเก่านะครับอาจจะเข้าไฟแนนซ์ได้น้อยหน่อยซึ่งก็ต้องมาคำนวณเรื่องของ
ตัวนี้ก็สวยนะพี่กำลัง อันนี้ก็เท่ก็4 ล้าน 5 ล้าน
ตัวเลข
4 ล้านกว่าก็ได้
ดาวเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่อีกทีหนึ่งนะครับแต่ผมได้แล้ว
เข้าแบบนี้ประมาณ
รถ
คันนี้ผมชอบ
20 ล้านไม่มีแต่ว่า
ขับดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นสปอร์ตด้วยคันนี้ชอบตรงตอนเปิดกระจกข้าง เอากระจกลงหมดจะเป็นวง ว้า
อ๋อใช่
นะฮะ
จะเป็นคิ้ว เห็นแล้วก็เวลาปิดประตูมันจะมีแขน
กระจกหล่น อ๋อมีแขนยื่นมา
กระจก แขนยื่นให้รัดเบล
มีแขนยื่นมาส่งเบลมาให้ถึง
ใช่ บางทีตกใจแล้วก็ผี
หัวหลัง
เฮ้ย
สรุปว่าผมเนี่ยผมเลือกรถเก่าสุดนะในบรรดาของ พี่ๆหลายๆคนนะครับ
แต่ผมมีรถเก่ากว่านี้แต่ยังไม่
เจอแล้วครับคันนี้เลย เอาไปคันเมื่อกี้ตัดทิ้งไป เปิดทุนเนี่ยต้องมี คันนี้นะครับเป็น CLK Convertible นะครับ อันนี้เป็น W209 เป็น Convertible ปีไม่เก่ามาก น้ำมันยังไม่รั่วนะครับ แล้วก็ เป็น Convertible ราคาไม่ตกไปกว่านี้อีกแล้ว อะไหล่สามารถใช้แชร์กับ W209 ได้ ส่วนคันนี้เป็น SL อันนี้เป็นรถในตำนานเลยนะเอื้อมไม่ถึง 5 ล้านกว่าบาทเองนะ
อ่าฮะ
แต่ค่าซ่อมไม่ใช่ เพราะค่าซ่อมเท่ากับรถราคา 5 ล้าน นะครับ ผมเลือก CLK Convertible และคันนี้
เปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจแล้ว คันนี้ 9 แสน คันเมื่อกี้ 8 แสน คันนี้ใหม่กว่าเยอะ
อ่า
คันนี้ใหม่กว่าเยอะ ใหม่กว่าดอกเบี้ยถูกกว่านะ
คันนู้นก็มีทะเบียนด้วย
คันนี้ก็มีทะเบียนอ่ะ
ทะเบียนอะไร
ไป ลงมวยไปละอันนี้เรื่องเล็กครับ ดาวจมนี่เรื่องเล็ก
แอบดูทะเบียน
267เอาไปแทงงวดนี้
โอเค
สรุปคันนี้แล้ว สรุปแล้วผม
โอเค
CLK Convertible ไม่เกิน2 ปีเจอกัน
เดี๋ยวดูข้างเพื่อเปลี่ยนใจอีกรอบ
ผมไม่เปลี่ยนใจแล้วล่ะ
เออ
แต่ว่าคันเมื่อกี้เนี้ยต้องเบียดกับคุณประจินเพราะว่าคุณประจินมันจะมาจองจะเอารถไปจอดเก็บที่บ่อพลอย
อ๋อแล้วฮะ
ทำคอลเลกชันซึ่ง ขึ้นอยู่ว่าถ้าเราดาวก่อน เสร็จเรา
ครับ
เอ้าเรียกพี่เจี๊ยบมาดูดิ
อ้าว อ้าว
เรียกพี่เจี๊ยบมาดูดิเฮ้ย
ไหนพี่
1.4 ล้านเหลือ800,000เอาแล้วมึง เอาแล้ว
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 เองไปตามพี่เจี๊ยบมาสิ
เจี๊ยบ เจี๊ยบ แม่ง เวลามันคุยอะไรไปหูเลยนะ
ให้ทิงเดินไปตาม
เมื่อกี้นี้พี่เจี๊ยบซื้อรุ่นนี้ครับ1.4 ล้านตกลงเรียบร้อยไปแล้วเตรียมเอกสารแล้ว นะครับก็1,400,000กว่าบาทมีทำบอลลูน 30% ผ่อน พี่พลาดแล้วที่พี่จองกันเมื่อกี้ไป รุ่นเดียวกันแค่คนละสี
แต่คนละปีพี่ อันนี้มัน116อันนั้นมัน181 คนละตัว 118
แต่มันถูกกันตั้งเท่าไหร่
ที่ถูกกันกี่แสนที่ 800,000 ถูกกัน 600,000
เรื่องมันคนละเรื่อง เรื่องคนละเรื่องพี่
เนี่ยเห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าเดินดูให้ทั่วก่อนแล้วใจร้อนเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เปลี่ยนใจพี่ไม่เปลี่ยนใจไม่เปลี่ยนใจจริงพี่ดูข้างในก็ต่างกันแล้ว
เอามันก็ต่างกันที่ราคาต่างกันตั้ง600,000 700,000
เฮ้ยผมชอบคันนั้นจริงคือเจอแล้วตรงนี้700,000แต่ก็ยังเลือกคันนั้นพี่ถ้าเราอยู่ในการที่เราเลือกได้เราเอาคันนั้น
แล้วแต่ พี่มีตังค์แล้วแต่พี่อ่ะสรุปก็คือ
ครับผม หลังจากที่เราเดินกันมาแบบ ครึ่งวัน
ครับ
นะมีรถให้เลือกเยอะมากแล้วแต่ละวันแต่ละวันก็จะมีรถมาใหม่อยู่ตลอดเวลา
ใช่
นะครับวิธีที่เดินหนึ่งเลยเดินเยอะๆดูหลายๆคันก่อนอย่าใจร้อนแบบผม
อย่าเพิ่งด่วนได้นะครับเห็นปุ๊บสวยจองเลย
ครับ
พอมาเดินเลยมา
อุ้ยตาย
ถูกกว่ากัน600,000คันเดียวกันนะครับก็แต่ว่า
ครับ
body เดียวกันเนี่ยอาจจะ option ต่างกัน
ใช่ใช่เครื่องยนต์ต่างกันขับหน้าขับหลัง
เดินดูเยอะๆเลือกเยอะๆนะครับก็มากันหลายๆคนมีเพื่อนมาเพื่อนฝูงมากันเยอะสนุก
ครับ
นะครับก็บอกเลยว่ามีเพื่อนฝูงมาเยอะๆแล้วมันก็สนุกช่วยกันเลือกช่วยกันดูนะครับแล้วก็
ซึ่ง
จริงๆแล้วเนี่ย
เขามีเงื่อนไขที่ย้ำคุณผู้ชมเลยนะครับว่ารถแต่ละคันเนี่ยครับมีเงื่อนไขต่างกันเพราะว่าแต่ละคันเนี่ยสภาพมาต่างกันเพราะฉะนั้นเรายังสามารถเจรจาต่อรองได้อีก
ใช่ใช่
นะครับแล้วกรุงศรีเนี่ยเขาให้ผ่อนได้นานถึง80 เดือน
80 เดือน หมด80 เดือนแล้วถ้าเงื่อนไขเต็นท์ไหนเป็นบอลลูน
ครับ
เอา 30% ที่เหลือมาผ่อนต่อได้อีก
ใช่มารีไฟแนนซ์ได้อีก
มันถึงจะ10 ปีนี่ไง
ครับ น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับงานนี้เขาจัดพร้อมกับมอเตอร์โชว์นะครับ
ครับก็ลองมาดูกันนะครับจัดทุกวันตั้งแต่วันนี้ 24 มีนาคม
ถึง
ถึง 4 เมษายนพร้อมกันกับงานมอเตอร์โชว์
ครับ
นะครับวันนี้ผมต้องสนก็ลาไปก่อนขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ไปจ่ายตังเรา
ฝากนิดเดียว
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.